นักร้องสาวฟุ้งรักใหม่คบแฟนรุ่นพี่อายุห่างเจ็ดปีแต่เคมีตรงกันเวอร์ เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวสุดสวยเสียงดีและมากความสามารถอย่างตั๊กแตนชลดา ที่นอกจากเราจะเห็นผลงานเพลงของเธอมากมายแล้ว มีเพลงยอดฮิตติดหูเธอก็ได้โอกาสเป็นพิธีกรรายการอีกด้วย เรียกได้ว่าการงานเธอนั้นปังสุดๆสำหรับเรื่องความรักเรามาอัปเดตไปพร้อมๆกันค่ะ ล่าสุดสาวตั๊กแตนได้อัปเดตเรื่องหัวใจว่าเรื่องความรักตอนนี้ที่คบกันอยู่ตอนนี้สี่ปีแล้ว ที่เขาอายุห่างจากเราเจ็ดปีเขาเป็นผู้ใหญ่มาก คอยดูแลสอนเราในมุมมองให้คิดบวกเพราะทุกอย่างที่เราทำมันจะสะท้อนกลับมาหาเรา โชคดีเขาคอย support เราทุกเรื่อง เรื่องการแต่งงานส่วนตัวก็รับคิดเรื่องแต่งบ้าง ถามว่าเรื่องแต่งงานสำคัญไหม มันสำคัญกับคนที่ไม่เคยแต่งงานและต้องให้เกียรติพ่อแม่ แต่มันไม่ได้สำคัญกับคนสองคนที่จะใช้ชีวิตรวมกัน ชีวิตไม่ได้จบที่งานแต่งเสมอไป มันจบด้วยรักและการดูแลเอาใจใส่กัน